ไปติดตามข่าวอุบัติเหตุกันบ้างนะคะ เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันในที่เกิดเหตุนะคะ มีผู้เสียชีวิต สาม รายและได้รับบาดเจ็บ หนึ่ง รายค่ะ
ค่ะ
อุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นเมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาวันนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม ได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันที่ถนนสายมหาสารคามร้อยเอ็ด บริเวณบ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บหลายราย หลังจากได้รับแจ้งแล้วจึงรุดไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลมหาสารคาม และหน่วยกู้ภัยเทพนิมิตร เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีหนึ่งคน นอนอยู่บนถนนอยู่ในสภาพเจ็บบริเวณหลังขยับตัวไม่ได้ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษา ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ พบผู้เสียชีวิตเป็นชายจำนวน สาม ราย รายแรกนะคะ นอนเสียชีวิตอยู่บนถนนสภาพศพที่บริเวณศีรษะเป็นบาดแผลขนาดใหญ่และถูกรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าสีขาวดำหมายเลขทะเบียนกไก่สบริสีทอทง หนึ่งศูนย์หนึ่ง มหาสารคาม ล้มทับร่าง โดยสภาพรถด้านหน้าพังเสียหายยับเยินทราบชื่อผู้เสียชีวิตนะคะ คือนายสมชาย นิลวัน อายุ ยี่สิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ หกสิบ เก้าสิบหก นะคะ หมู่ หก ตำบลอุ่มเม่า อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนผู้เสียชีวิตอีกสองรายนะคะ เป็นชายวัยรุ่นไม่ทราบชื่อ อายุประมาณ ยี่สิบ ปี นอนเสียชีวิตอยู่ในร่องกลางถนน นอกจากนี้ที่เกิดเหตุยังพบรถจักรยานยนต์คู่กรณีหนึ่งคัน เป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda เว็บร้อยสีดำ ไม่ติดป้ายทะเบียน สภาพรถพังเสียหายยับเยิน โดยล้อด้านหน้าได้หลุดออกจากตัวรถและมีชิ้นส่วนของรถจักรยานยนต์นะคะกระจัดกระจายอยู่หลายแห่ง จากการสอบถามหญิงที่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งพอจะให้การได้ทราบว่า ผู้ได้รับบาดเจ็บและนายสมชายผู้เสียชีวิตถูกรถจักรยานยนต์ทับร่างเป็นสามีนะคะ โดยขับขี่รถจักรยานยนต์ออกจากจังหวัดมหาสารคาม มุ่งหน้าจะกลับที่จังหวัดร้อยเอ็ด และมาประสบอุบัติเหตุชนกับรถจักรยานยนต์คู่กรณี ซึ่งตนเองไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดขึ้นได้อย่างไร เนื่องจากนั่งซ้อนท้ายอยู่ด้านหลัง มารู้ตัวก็เกิดอุบัติเหตุแล้วอย่างไรก็ตามเมื่อตรวจสอบจากสภาพรถคาดว่าลักษณะของการชนในลักษณะนี้นะคะ น่าจะเป็นการชนประสานงากันอย่างแรง เนื่องจากรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันนะคะ ด้านหน้ารถได้รับความเสียหายอย่างหนัก ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้ทำการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไปค่ะ